ครับ เรามาแวะที่ร้านอาหารริมทางนะ เรียกว่าดอยกวาง
ตรงนี้เขาเรียกว่าดอยกวางนะคะ ตรงนี้นะจะมีครบทุกอย่างเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวส้มตำกาแฟชาแล้ววิวสวยมาก เมื่อกี้เราไปถ่ายด้านหลังให้แล้วเดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้ข้างหน้าก่อน
นี่มีร้านอาหาร
มีเงาะด้วยนะคะ วันนี้โชคดีเจอเงาะสดเลยอร่อยมาก
มันจะเพาะ
สดจากสวนปลูก
มันจะเป็นบางฤดูใช่ไหมมันจะเป็นช่วงใช่ไหม
ปลอดสารพิษ จ้า จ้า
แต่ว่าช่วงที่เรามานี่เป็นเดือนกรกฎานะ จะมีเงาะด้วยนี่เงาะสด
จ้า มีเงาะมีลำไยมีกล้วยนะคะ
อร่อย มีกล้วย
แต่วันนี้ยังไม่ได้เก็บลำไย
โอเคนะอ่ะไปเราไปดูวิวข้างนอก
นี่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ก็สวย
ดอยกวางนี่อะไร อันนี้เป็นตัวแชมป์นี่
ได้แชมป์ด้วย
ที่มาของชื่อดอย มันมีตัวกวางเหรอ มีด้วงกวาง เยอะใช่ไหม อันนี้เป็นตัวแชมป์เลยได้รางวัล
คุณอ่านหันมาทางนี้ ที่นี่ก็จะมีของที่ระลึกน่ารักน่ารักนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะซื้อสักตัว
สวัสดี
มีหลายอย่างเลย
นี่มีเฮลิคอปเตอร์
มีของฝากน่ารัก
นี่
นี่มีเจ้าของนอนนี่ มีเจ้าของ
อันนี้เจ้าของร้านนะนอนอยู่สบาย
ใช่เจ้าของร้าน มีรางวัลดูรางวัลด้วย
มีรางวัล
อันนี้คือรางวัลที่คุณป้าบอกว่าประกวดชนะด้วงกว่าง
ประกวดด้วง ไปดูวิวข้างนอก
วิวสวยๆอยู่ด้านหลังเลยค่ะ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังเลยค่ะ
ขับมาข้างทางนะ แวะกินก๋วยเตี๋ยว ที่ดอยกวางนะครับ
ร้านนี้คือวิวสวยมาก แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ รสชาติเป็นยังไง เพิ่งได้มา
นี่ดูวิวนี่ เรา ขอมานั่งกินตรงนี้ดีกว่า ดูวิว โอ้ สุดยอด ไม่รู้ว่ารสชาติยังไงอ่ะแต่ว่าดูบรรยากาศแล้วก็อร่อยแหละ นะ เป็นไง ใช้ได้ไหม
ได้ เติมหน่อย
นี่ดอยกวาง อยู่ทางไป อำเภอบ่อเกลือนะครับ หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะครับ เราก็มาขึ้นบนดอยเป็นจุดชมวิวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแหละ ตรงนี้เรียกว่าดอยกวางนะ
ดอยอะไรนะ
ดอยกวางนี่ไง
ดอยกวาง
อันนี้มันคือตัวอะไร
ฮะ
มันตัวกวางใช่ป่ะ
ไม่ใช่ตัวกวาง
เขาเรียกตัวอะไร
ตัวอะไรที่มันกินต้นมะพร้าวอ่ะ
ด้วงกวางไง
เหรอ
เอามาดูสิเขาบอกว่ามันจะเห็น
อ่ะถ่ายรูป
ถนนโค้ง นู่นนู่น มาแล้วนู่นรถ บิ๊กไบค์ มาแล้ว มาร์คมาเกต มาร์คมาเกตกำลังเข้าโค้งครับ
อ่ะไป
ไปนู่นเลย
อ่ะพอ ร้อนร้อน
เพื่อนๆเรามาถึงถนนหมายเลข3แล้วนะครับ ทางที่จะไปอำเภอบ่อเกลือนะฮะวันนี้เราจะไปพักที่ หมู่บ้านสปันกันนะครับ ไหนติ๋วดู เห็นเป็นเลข3ไหม
เห็นไหมเลข3
นี่ตรงนี้เห็นชัด เขียนถนนเลข3ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ่อเกลืออำเภอบ่อเกลือมาดูบ่อเกลือโบราณนะครับ เกลือโบราณไปดูดิ น้ำหยดจากบ่อ อยู่ในบ่อ มีเกลือไหม
ขึ้นมาดูดิขึ้นบันได
ไม่ได้เขาไม่ให้ขึ้น เขาบอกว่าบุคคลภายนอกห้ามขึ้น
เนี่ยข้างในทำเกลือ
นี่ก็มีผลิตภัณฑ์จำหน่ายด้วย
สมเกียรติเอามาคือ สั่งไข่ไหม
ใน
ดอกเกลือ
มีบ่อเกลือมีอยู่กี่บ่อครับเนี่ย
บ่อเกลือ
ที่ว่าเป็นบ่อเนี่ยที่เขาต้ม
เนี่ยครับข้างหลังเนี่ยครับหนึ่งบ่อครับ
ไปดูได้
ที่เขาต้มกันอะไรเลยตรงไหนอะ
ที่นี่ครับแต่ว่าช่วงนี้เข้าพรรษาเป็นประเพณี
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ต้มใช่ครับประมาณ
ข้างในค่ะ
อ๋อไม่ได้ต้มอ๋อเหรอฮะอ๋อนี่
3 เดือน
ค่ะเข้ามาดูได้
ดูสิ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อ๋อนี่เป็นบ่อตรงนี้เข้ามาดู อ๋อนี่เข้าพรรษาเขาไม่ต้ม ก็มาต้มตรงนี้ อันนี้ของแท้เลยนะ นี่มันเหมือนเป็น หลุมเหมือนเขาเผาถ่านนะ เขาเอากระทะมามั้งเอากระทะมาวางในหลุมนี้
แล้วเขาเอาเกลือมาจากที่ไหนมาต้ม
เอาเกลือมาจากใต้ดินเนี่ยเป็นน้ำเหรอเป็นน้ำเกลือมั้ง
อืม
น้ำคงเค็มอะแถวเนี้ยอยากจะรู้ก็ต้องชิมไหมว่ามันเค็มจริงป่ะ
ยาสีฟัน
มันเอามาจากที่ไหนจากใต้ดินเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ครับตรงนี้ชิมได้ครับ
เหรอ
น้ำเกลือชิมไหมฮะ ชิมได้ครับ
<laughs> ไม่มีไอโอดีนใช่ไหมเกลือที่นี่
ไม่เป็นไรครับมันแค่ชิมเฉยๆจริงๆคนที่นี่เวลาเราทานเราก็ไม่ใส่
เอามาจากตรงนี้เลย
เราก็กินเกลือที่ไม่มีไอโอดีนเหมือนกันครับ
อ๋อเป็นน้ำในนี้
อ๋อไง
เอามือแตะชิมได้เลยอันนี้ที่เป็นฝ้าเป็นฝ้าเกลือครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็เอาน้ำเนี่ยเอามาต้ม เอามาเคี่ยวจนมันแห้งอะเหรอ
ใช่ครับเป็นเกลือ
เค็มไหม
อืมเค็ม
เค็มมากป่ะเอาเหรอ
เออ
เค็มอร่อยนะฮะมันจะเค็มปลายหวานจะไม่ขมเหมือนน้ำทะเล
เออ เค็มอร่อย
อืม ไม่เชื่อ
เค็มเค็ม
โอเคเหรอแล้วไหนมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างฮะ
นี่ไง
ก็จะมีพวกสบู่เกลือเกลือสปาขัดผิวเกลือแช่เท้าอย่างเงี้ยครับ
แนะนำ
เกลือสบู่
ขอบคุณ
อันไหนไหนลองเอามาดูสักอัน
เกลือขัดผิวไงนะ
อันนี้ครับเป็นสครับผิว
เกลือขัดผิว
ครับผม
เท่าไหร่ครับเนี่ยกระปุกเท่าไหร่
60 บาทครับ
เอาไปทา
เอาไปขัดใช้เหมือนสบู่เลยครับเอาน้ำลงก่อนแล้วก็สครับ
ขัดผิว
เป็นฟอง
จะมีฟองครับ
อืม
ไม่บาดผิวครับผม
สบู่เกลือ
แล้วก็พวกแช่เท้าก็จะลดอาการปวดเท้าปวดขาเท้าบวมปวดหัว ดึงพลังงานลบออกจากร่างกายอย่างเงี้ยครับ
อืม อันนี้เป็นสบู่เหลว
เป็นสบู่เหลวครับ
อืมส่วนนี้สบู่เหลว
ใช้อาบน้ำอาบตัวอย่างเงี้ยครับอันนั้นขายดีมากครับ
มีกลิ่นไหมหอมไหมฮะเนี่ย
หอมครับลองเปิดดมได้เลย
เดี๋ยวดู
หอม
ลองหมุน ตรง
เอาไหมลองเอามา
เท่าไหร่อันนี้
100 บาทครับ
แล้วมันเค็มมันจะเค็มตัวไหมอะไม่ใช่มันจะ
ป้าเหรอ
จริงๆสบู่ทุกยี่ห้อก็เค็มนะครับถ้าเราลองชิมดูใช่ครับมันจะมีส่วนผสมของเกลือ
อะไร
อ่าอันนี้น่าสนใจ
อยู่ครับ
เออเท่าไหร่101
อืม
100ครับใช้ดีนะครับสบู่
เหรออ่ะอ่าลองดูเอามา
อ่าเนี่ยมียัง
ไหนไหนมีอะไรจะนำเสนออีกอ่ะผลิตภัณฑ์
ดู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 
จะเป็นพวกดอกเกลือครับ
เอาไปทำอะไรดอกเกลือ
ดอกเกลือหลักๆเลยเอาไปทำอาหารได้เอาไปผสมน้ำอุ่นกลั้วคอเช็ดหน้าเช็ดดวงตาที่คล้ำทำความสะอาดใบหน้าแล้วก็เวลาเราท้องเสียเนี่ยเอาไปใส่ในสไปซ์ทำเป็นน้ำเกลือแร่ได้
อ๋อ อืม
เขาเป็นเกลือที่มีแร่ธาตุสูงครับผม
ถ้าเจ็บคอตอนเช้าตื่นมาเจ็บคอหรือว่าแสบคอใส่น้ำอุ่น
เป็น อ๋ออย่างเงี้ยกินได้เลยเดี๋ยวเพราะว่านี่
กลัวคอค่ะ กลั
ใช่
เริ่ม
ว
ใช่
เจ็บคอ
ครั้งแรกกลัวบ้วนทิ้งก่อนรอบสอง
โอ้จะ พูดไปเรื่อย
แต่ไม่รู้ว่าเจ็บโควิด
ค่อยกลืนลงไป
และไอ้พวกนี้เอาไปทำอะไรนะปรุงอาหารอะไรได้เลย
ไปใช่ค่ะปรุงอาหารได้
อืม
ใช้เกลือ
อ๋อ
ดอกเกลือมันใช้เวลาหลายวันนะครับกว่าจะได้
อ๋อใช
ใช้เกลื่อ
ก็เขาจะเคี่ยว
อันนี้ใช้เกลือล้างผัก และ ผลไม้ โอ้ยมันน่ารักอะเกลือสมุนไพรแช่
อืม
แช่มือแช่เท้าค่ะใส่น้ำอุ่นแล้วก็แช่ได้เลยค่ะ
มือแช่เท้า
กระตุ้นการไหลเวียน
อุ้ยแต่มันสีสวยอันนี้มันผสมสีเหรอยังไงมันถึง
ผสมสมุนไพรครับเป็นฝาง
อืม
อืม
สีของฝางเขาจะออกเป็นสีชมพูครับจริงๆอาจจะเป็นสีแดง
แล้วเวลาเราผสมเยอะไหมเวลาแช่เท้า
กี่ช้อน
3 ช้อนโต๊ะครับถ้าเป็นห่อ3ห่อร้อยก็จะอันนี้ก็จะประมาณ2ครั้งสามารถแบ่งครึ่งทำได้เลยถ้าเป็นห่อเล็กแบบนี้4ห่อร้อยก็1ครั้งต่อ1ซองเลยครับห่อใหญ่50
อืม
บาท เอาไปฝากได้
อืม
โอ้เกลือสมุนไพร แช่มือแช่เท้า
ลดอาการปวดเท้าปวดขาเท้าบวมปวดหัว ดึงพลังงานลบออกจากร่างกายอะไรพวกนี้ครับได้หมดเลย
อืม มีสรรพคุณด้วย
เป็นเหมือนหยินกับหยางเวลาเราไปเที่ยวจีนเขาจะพาเราไปแช่เท้าด้วยเกลือ
แล้วอันแบบไหนที่เอาไปปรุงอาหารน่ะ
ปรุงอาหารก็แนะนำเป็นดอกเกลือครับ
อ๋อเหรอ
ดอกเกลือเขาจะเป็นทรงพีระมิดแบบนี้
อ๋อไม่ได้เป็นป่นใช่ไหมไม่ได้
ไม่ครับ
อ๋อเหรอไม่ใช่ อุ้ย มันเหมือนอะไรอ่ะผลึกไอ้
เออผลึก มันเป็นเหมือนดอกจริงๆนะ
อันนี้ก็จะเป็นดอกเล็ก
เออ
ค่ะเป็นดอกใหญ่
แน่ๆมันเป็นดอกเลยอ่ะ
เป็นดอก
เป็นเกล็ด
เออเป็นแปดเหลี่ยม
อันดอกเล็กๆ
ใช่ครับ
แปดแฉกอืม
ก็เป็นดอกเหมือนกัน
เออนี่ไง
เขาจะมีแร่ธาตุสูงเป็นเกลือที่มี
เหรอ
อันนี้มันเป็นของมันเองเลยเหรอคะ
ประโยชน์
ใช่ค่ะเป็นของเอง
ใช่ครับ
อุ้ย แปลกเลยเนาะดูดิ
เออ ธรรมชาติสร้างสรรค์